คุณผู้ชมไปดูอุบัติเหตุเมาแล้วขับค่ะ กระทั่งไปชนร้านค้ารวมทั้งรถที่จอดอยู่ข้างทางพังเสียหายยับเลยนะคะ ให้คุณผู้ชมดูภาพกันก่อนค่ะ เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ เผยเห็นนาทีรถกระบะนี่โอ้โห
อื้อฮือไม่เบรกเลย
คือพุ่งชนมาด้วยความเร็วแล้วก็ไม่เบรกเลยเหมือนที่พี่บ๊อบบอกนะคะ เหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะ เกิดขึ้นที่ข้างๆวัดจีน ที่ถนนศรีราชา หนองค้อจังหวัดชลบุรีเนี่ยคุณผู้ชม คือชนทั้งร้านทั้งรถนะคะ
ครับ
คนขับชื่อว่านายอุดมเนี่ยไฟแลบเลย
โอ้โหไฟแลบเลย
คือคนขับเนี่ยเขาชื่อว่านายอุดมอายุ 33 ปีค่ะ ซึ่งผู้เห็นเหตุการณ์ก็ระบุบอกว่าตอนที่ไปดูเนี่ยสภาพของนายอุดมเนี่ยคุณผู้ชม
เออ
พูดจาไม่รู้เรื่อง
ครับ
พูดวกไปวนมา แล้วก็มีกลิ่นสุราด้วยนะคะ
เอาเมา
เมา
อ๋อ
คือทั้งหมดเนี่ยเกิดจากเมาล้วนๆคุณผู้ชม
ครับ
ในที่เกิดเหตุนอกจากเรื่องของรถยนต์ร้านค้าแล้วที่เสียหายก็ยังไปพบเสาไฟฟ้าที่หักอีกหนึ่งต้น รถยนต์1คันรถเก๋งอีก1คันค่ะได้รับความเสียหายเช่นเดียวกับข้าวของเครื่องใช้ภายในร้านค้าเสียหายเกือบทั้งหมดเลยนะคะ
แต่ว่าผู้หญิงที่เขามาด้วยกันอ่ะที่เขาลงพักอ่ะเขาบอกว่าเขาก็ดื่มมาจากสยาม ก็เลยไม่รู้ว่าเขาเมามากแค่ไหนต่อให้เมามากเมาน้อยถ้ารู้ว่าตัวเองเมาก็ไม่ควรจะขับรถแล้วอ่ะ
ชาวบ้านก็บอกว่าเมามากเมาน้อยไม่เกี่ยวนะ
เนี่ย เออ
คือรู้ว่าเมาเนี่ยก็ต้องอยากขับนะคะ
คือจริงๆไม่ใช่แค่รู้ว่าเมานะเอาจริงๆนะรู้ว่าดื่ม
ครับ
ดื่ม
ต้องไม่ขับแล้ว
ใช่ใช่ใช่
อันตราย
เนี่ยเกิดอุบัติเหตุแบบนี้แล้วก็ไปทำลายทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนที่เขาจอดไว้ข้างทางนะคะรถจักรยานยนต์1คันรถเก๋งอีก1คันพังเสียหาย
เออ ครับ
หลังจากเกิดเหตุตำรวจสภ.ศรีราชาเข้าตรวจสอบค่ะพร้อมกับควบคุมตัวคนขับรถกระบะไปตรวจวัดแอลกอฮอล์ในร่างกายก็พบว่าเกินกฎหมายกำหนดจึงแจ้งข้อหาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปคุณผู้ชม
อืม
เนี่ยเมาแล้วอยากขับดื่มแล้วอยากขับนะคะ
นะสูญเสีย มันไม่คุ้มค่าเลย
อืม
นะฮะกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะฮะ